สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องป้องปาย มื้อนี้มีหวยลาวพัฒนา เฮาสิพากันไปประเทศลาวเนาะจ้า วันที่ 12 กันยา เฮาสิไปหวยลาวกัน งวดวันที่ 9 กันยาเนาะ เฮากะได้สองตัวเด่นไป 2 กับ 6 เนาะ ก็ได้เด่น 6 เนาะจ้า แต่ว่าตัวนี้บ่มาเนาะ เสียดายนะว่า แต้มเดียวหนึ่ง รอผลนะจ๊ะ รอผล สถิติก็โอเคเนาะ เดินต่อ เดินต่ออยู่ ไปกะ เฮาไปเบิ่งแนวทางกันบัดนี้ 12 กันยาเด้อจ้า ได้เด่น 0 กับ 4 0 กับ 4 0 4 0 and 4 นะจ๊ะ ผลแล้ว ก็ได้เท่านี้ละจ้ะพี่น้องจ้า ตัวจับกะคาดเดาว่านะจ๊ะ คาดเดาว่ามันสิเอาตัวเก่ามันมาออกเนาะ เออ นี่ นี่ ถ้าเอามาจับกันก็อันสามตัวบนสักกะแล้วเนาะพี่น้อง ว่าซั่น เป็นอัน 24 29 28 64 69 68 ซะ งวดนี้ก็ลองเบิ่งเนาะ 0 กับ 4 เนาะ เอามาจับนี่เนาะ จับสี่ตัวโลดเป็นหยัง 08 03 06 เนาะ แล้วก็ 0 แล้วก็ 48 43 46 โลดว่าซั่น ลองเบิ่ง มันอยากเอาอันแต่อันตัวเก่าๆ มาออกนี่ เอา 836 นี่ เอา แล้วก็เพิ่ม 9 มาตัวหนึ่งนำนี่ เอา นี่ แล้วก็อย่าลืมเบิ้ลมาเนาะ 00 44 นะ รอผลบัดนี้ มื้อเช้าไปซื้อของอันร้านค้าเนาะ อันให้แบงค์ร้อยไป แม่ค้าก็บวกเครื่องคิดเลขอย่างดี มีอันซื้อไข่ ซื้อกาแฟ ซื้อมาม่าสองห่อเนาะ ว่าอันฝนตกอยากซดน้ำร้อนๆ ว่าซั่น อันให้แบงค์ร้อยไป แม่ค้าทอนมา 69 บาท ป๊าดว่ะ ก็เลยว่า สิลองเอามาแทงหวยลาวเบิ่งนะมื้อนี้ว่า คือโชคดีหมานๆ น่ะ แม่ค้าทอนเงินเกินให้ <laughs> แต่ว่าใบเฟิร์นเป็นคนจั่งซี้เด้อ ร้านค้าทอนเงินเกินมาบ่ค่อยมักเอาดอก ส่วนมากก็สิทอนเกินมา 100 100 100 ตลอด มีรอบนี้ทอนมา ทอนเกินมา 40 บาท ก็เลยว่า เจ้าบวกใหม่ดูว่ามันคือทอนหลายแท้ว่าซั้น เลาก็บวกเครื่องคิดเลขใหม่ เลาก็เลยยิ้มแฮ่ๆ ว่าซั้น จ้า ว่าซั้น ก็เลยคืนเงินกันไป 40 บาท 40 กับ 69 นี่ล่ะว่าซั้น สิลองเอาไปจุตำลาวเบิ่งว่าซั้น จ้า แนวทางหวยลาวมื้อนี้ก็มีเท่านี้ล่ะจ้า ผู้ใดมีโตจับแม่นๆ ก็เอา 0 กับ 4 นี่มาอีกแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> มันมาหลอกหลอนอีกแล้วเด้บัดนี้ แนวทางเฮาก็มีแต่โตเดิมๆ เนาะ เป็นตาม่วนล่ะมื้อนี้ ว้าย เลขบ่หนีไปไสล่ะ ถ้ามา 04 กับ 69 นี่ โอ้ย ม่วนกุบล่ะพี่น้องเอ้ย เท่านี้เด้อจ้า สวัสดี โชคดีมีชัยหมานๆ จ้า